ห้าเรื่องน่ากลัวของคนไทยที่ฝรั่งพูดถึง ตำนานเมืองมีอยู่ทุกมุมโลก ที่ประเทศไทยเหมือนกันมีตำนานเมือง แม่นาค ลิบแดง ศาลาแดง ตำนานผีในมหาลัยต่างๆ ซึ่งล้วนแต่น่ากลัวไม่แพ้ตำนานเมืองของต่างประเทศ และแน่นอนว่าฝรั่งเองก็เอาตำนานเมืองของไทยเอามาพูดเหมือนกัน รวมไปถึงเรื่องน่ากลัวและน่าตกใจบางเรื่อง บางเรื่องก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ในไทย ดังนั้นจึงรวบรวมเอาตำนานเมืองของไทย ที่ฝรั่งเขาเอามาแชร์กัน ว่ามันมีอะไรบ้าง ลัดดาแลนด์ ลัดดาแลนด์ เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ผีสยองขวัญที่เป็นที่รู้จักในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นเรื่องของครอบครัวหนึ่งที่ได้ย้ายบ้านใหม่ไปในหมู่บ้านที่เรียกว่าลัดดาแลนด์ หากแต่เมื่อพวกเขาย้ายเข้ามา ก็พบกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติคุกคามครอบครัว และความสยองขวัญก็เริ่มต้นขึ้น ภาพยนตร์เรื่องนี้มีการกล่าวถึงในเว็บบอร์ดฝรั่งมาบ้าง ซึ่งลัดดาแลนด์นั้นเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริง ตั้งอยู่ริมถนนเลียบคลองชลประทาน ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ สมัยก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง ประกอบด้วยสวนสนุก ผสมผสานกับลานแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ปัจจุบันลัดดาแลนด์นั้นมีสภาพเป็นป่ารกร้าง จนกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกติดยา พวกกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบลองของ รวมไปถึงสถานที่พิสูจน์ความกล้า เพราะว่ากันว่าเป็นสถานที่ผีสิง อันเนื่องจากมีข่าวลือว่าเกิดการฆาตกรรมแม่บ้านที่เป็นชาวพม่าในบ้าน รวมไปถึงคู่รักที่ฆ่าตัวตายเพราะไม่สมหวังในสถานที่แห่งนี้ และวิญญาณเหล่านั้นไม่ได้ไปผุดไปเกิด ยังคงวนเวียนให้คนพบเห็น จนกลายเป็นสถานที่ผีดุที่ขึ้นชื่อไปในที่สุด ประเทศไทยมีสถานที่ผีสิงหลายแห่ง แต่ถ้าถามว่าสถานที่ใดที่ฝรั่งพูดถึงกันมากที่สุด ก็คงจะเป็นตึกสาทรยูเนียนทาวน์ ซึ่งเป็นตึกร้างที่ใหญ่และสูงในกรุงเทพมหานคร ด้วยความสูงระฟ้ากว่า สี่สิบเก้า ชั้น ในอดีตตึกแห่งนี้มีโครงการสร้างอพาร์ตเมนต์สุดหรูกลางเมือง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หากแต่ต่อมาสถาปนิกถูกจับในคดีพยายามฆ่า และต่อมาตึกก็หยุดสร้างเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปัญหาวิกฤตทางการเงิน หลังจากนั้นตึกก็ถูกทิ้งจนร้างยาวนาน จนเริ่มมีข่าวลือว่าเป็นตึกผีสิง ว่ากันว่ามันถูกสร้างทับสุสานร้างเก่า ในปี สองพันสิบสี่ มีการพบชาวต่างชาติสวีเดนแขวนคอ และในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่ชาวต่างชาติรู้จักทางเน็ต และอยากขึ้นไปพิสูจน์ ปัจจุบันเราสามารถขึ้นไปได้ โดยต้องขออนุญาตกับคนดูแล หากแต่ต้องระวังความปลอดภัย เพราะโครงสร้างภายในก็ขาดความมั่นคงแข็งแรง และมีส่วนที่แตกหักเป็นหลุมยุบมากพอสมควร บวกกับบรรยากาศที่ค่อนข้างมืดทึบ ก็เลยอาจเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เกาะมรณะไทยแลนด์ ในปี สองพันสิบสอง มีพี่น้องชาวแคนาดาเข้ามาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในเกาะพีพี ต่อมาทั้งสองก็เสียชีวิตอย่างลึกลับ ร่างของพวกเธอถูกซุกในเตียงในห้องของตนเอง มีเลือดออกทางเหงือก ริมฝีปากสีฟ้า เล็บมือและเล็บเท้ามีสีซีดจาง มีแผลอยู่ทั่วร่างกาย และห้องเต็มไปด้วยอาเจียน จากการสอบถามพยานว่าได้พบสองสาวครั้งสุดท้าย หลังจากกลับจากบาร์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน และได้เห็นว่าอยู่ในห้องพัก จนกระทั่งแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด ด้วยการใช้ master key หลักเปิดเมื่อวันที่ สิบห้า ผลการสอบสวนสรุปได้ว่าโดนยาพิษ ส่วนรายงานผลการชันสูตรศพครั้งแรกจากประเทศไทย ระบุว่าเป็นโรคอาหารเป็นพิษร้ายแรง ซึ่งพบว่าพิษที่ว่าคือยาฆ่าแมลง แต่ปัญหาคือยาพิษนั้นมีปริมาณน้อยที่จะเป็นอันตราย อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่กรณีแรกกรณีเดียว เพราะในปี สองพันเก้า หญิงสาวสองคนและหนึ่งหนุ่มอเมริกัน และคนอื่นๆ ก็เสียชีวิตในลักษณะคล้ายกัน ในรีสอร์ทเหมือนกัน และการรายงานเสียชีวิตก็เกิดจากการรับยาพิษ แน่นอนมีหลายทฤษฎี เป็นต้นว่าได้รับสารเคมีฆ่าแมลงบนเตียง แต่ที่น่ากลัวคือ ทั้งสองตกเป็นเหยื่อของค็อกเทลชั่วร้าย ที่เรียกว่าสี่คูณร้อย มันเป็นเครื่องดื่มที่ผสมด้วยโคลา ยาแก้ไอ ใบกระท่อม และยากันยุง ที่ขายกันในท้องถิ่น วัยรุ่นไทยนิยมเอามาเป็นยากระตุ้นอารมณ์ หากแต่มันก็มีสิทธิ์ทำให้ตายได้ อย่างไรก็ตาม ไทยเราไม่ค่อยได้เน้นเรื่องเหล่านี้มากนัก เพราะหวั่นกระทบกับชื่อเสียงของประเทศ พระนางเรือล่ม เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์ พระบรมวงศานุวงศ์ของไทย ว่าครั้งหนึ่งมีเจ้าหญิง ฝรั่งใช้คำว่าเจ้าหญิง แต่ราชาศัพท์เราใช้พระราชธิดา ได้ตกลงไปในสระน้ำ พระองค์ว่ายน้ำไม่เป็น แม้ว่าจะมีผู้ติดตามหลายคน หากแต่ทุกคนไม่สามารถช่วยเหลือพระองค์ได้ เพราะตามกฎมนเทียนบานแล้ว ห้ามสัมผัสเชื้อพระวงศ์ ไม่เช่นนั้นจะถูกประหารทั้งตระกูล และนั่นทำให้พระองค์เสียชีวิตจากการจมน้ำในที่สุด ตำนานเมืองเรื่องเล่านี้ ฝรั่งคิดว่าเป็นของญี่ปุ่น และไม่มีใครทราบว่าจริงหรือไม่ ความจริงแล้วเป็นเรื่องจริงของประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี ที่ชาวบ้านเรียกพระนามว่า สมเด็จพระนางเรือล่ม เนื่องด้วยพระนางเธอพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนม์ด้วยอุบัติเหตุเรือพระประเทียบล่ม ณ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ปัจจุบันนี้คือวัดกู้ ต่อมาชาวบ้านจึงได้ร่วมใจตั้งศาลพระนางเรือร่มขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เสาสุวรรณภูมิ Forward Mail ได้โพสต์ภาพเสาต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเสาในสนามบินสุวรรณภูมิ และเสาที่มีการนำเอาเครื่องสักการะให้ดูว่าเป็นเสาศักดิ์สิทธิ์ โดย Forward Mail ได้อธิบายว่า ว่ากันว่าระหว่างกำลังก่อสร้างอาคารผู้โดยสารของสนามบินแห่งนี้ ได้มีหญิงสาวเคราะห์ร้ายถูกฆ่าข่มขืน แล้วนำศพมาฝังไว้ในเสาต้นหนึ่ง หลังเปิดใช้สนามบินได้ไม่นาน ปรากฏว่าวิญญาณเกิดเฮี้ยน ออกมาหลอกหลอนพนักงาน จนต้องทำพิธีเซ่นไหว้กัน บางแหล่งบอกว่าเป็นคนงานพม่าตกลงไปในเสา แล้วถูกปูนโบกทับ เพราะไม่คิดว่ามีคนอยู่ในเสา อย่างไรก็ตามจากการสอบถาม พบว่าเสาที่ว่านั้นมีอยู่จริง มันเป็นเสาที่อยู่กลางห้องเก็บของของศุลกากร ซึ่งที่เสามีคราบแป้งที่มีคนมาถูหาเลขหวย และแผ่นทองคำเปลวติดอยู่ เนื่องจากเสานี้มีรอยด่างคล้ายคนอยู่ด้วย และเมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าเสาแห่งนี้มีศพจริงหรือไม่ ก็ตอบว่าไม่สามารถยืนยันได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะพิสูจน์ด้วยการกระเทาะคอนกรีต เพื่อพิสูจน์ได้ว่ามีศพอยู่ข้างในหรือเปล่า ทำให้เรื่องเสาผีสิงนั้นยังคงลึกลับต่อไป